สวัสดีครับ ครัวคุณหลวงนะครับ วันนี้จะนำเสนอเมนูกุ่งอบไอน้ำโอ้โห กุ่งอบไอน้ำมีปลาหมึกนิดหน่อยนะหอมนุ่มนะ ตัวแดงแดงน่าทานนะครับโอ้โหน้ำลายไหลเลยเห็นไหมน้ำจิ้มก็รสเด็ดรสเด็ดนะครับ รสเด็ดโอ้โห แซ่บอีหลี นะครับพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับเนี่ยในกุ้งนะครับกุ้ง กำลังตัวกินน่ากินเลยนะครัวคุณหลวงนะครับครัวคุณหลวงนะครับ นำเสนอนะฮะเมนูกุ่งอบไอน้ำนะอบไปแล้วนะครับมีสมุนไพรอบมากินหอมหอมนะฮะ
ไอ้ตุนเขาไปนอนแม่นบ่
ตัวแดงนะฮะน่ารับประทานนุ่มนะฮะนุ่มนะฮะ
เออก็ยังว่านั่นล่ะ
มีน้ำจิ้มรสเด็ดนะเราเรียกว่ากุ่งอบไอน้ำนะครับ
แก้วเนี่ย แม่นถูกต้องเลย
เป็นครัวคุณหลวงเนี่ยทำหลายอย่างนะครับมาน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
นี่มีผัก
ออกน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะเปรี้ยวหวานนะ
พี่มันบ่ทันได้สวยนะ
กุ้งจิ้มปลาหมึกจิ้มนะครับ กุ่งอบไอน้ำนะครับ
เราจะลงอะไรนะลง YouTube เหรอ
ไม่ได้ปิ้งย่างนะครับในจากครัวคุณหลวงนะครับ สวัสดีครับ
อันมั่งนะ
บ๊ายบาย
ไม่ถ่ายคน